ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
รุ่งเช้ามาเยือนแสงตะวันสาดส่องมาแต่ไกล เฉินเซี่ยงถอนหายใจด้วยอารมณ์หลากหลายเขาไม่ทราบว่าผู้เข้าแข่งขันคนอื่นเป็นยังไงบ้างเขารู้เพียงการเดินทางของตนนั้นไม่ง่ายเขาต้องผ่านอุปสรรคมากมายก่อนจะมาถึงจุดนี้ ซึ่งยามนี้เขาอยู่ใกล้จุดหมายเป็นอย่างมากแม้จะช้าไปบ้างแต่เฉินเซี่ยงยังคิดว่าการบินของเขานั้นรวดเร็วเขาเดาไว้ว่าอย่างน้อยๆเขาต้องติด10 อันดับแรก ตอนแรกเขามั่นใจว่าเขาสามารถชิงตำแหน่งผู้ชนะการแข่งขันในรอบนี้ได้แต่เมื่อได้เห็นความเร็วอันน่าสะพรึงกลัวของหลานหลานแล้วเขาจึงทราบว่าตนเองคิดผิดผู้เยาว์ที่ทรงพลังในแผ่นดินราชาช่างมีมากมายนัก ตอนนี้เฉินเซี่ยงมั่นใจว่าด้วยความเร็วของผู้เข้าแข่งขันอื่นๆแล้วหากพวกมันไม่ถูกขัดขวางบางทีพวกมันอาจจะไปถึงจุดหมายได้เร็วกว่าตัวเขาเมื่อคิดถึงจุดนี้ เฉินเซี่ยงเพียงรู้สึกเกลียดชังหวางเสวียนที่จงใจใช้อุปสรรคต่างๆเข้าขัดขวางจนทำให้เฉินเซี่ยงเสียเวลาไปมากแต่เฉินเซี่ยงก็ยังคิดว่าตั้งแต่ที่เขามาเขาได้ทำให้วังเทพยุทธสูญเสียไปไม่น้อยเช่นกันดังนั้น เขาจึงแอบรู้สึกมีความสุขอยู่ในใจเพราะอย่างน้อยๆเขาก็ได้เห็นหวางเสวียนโกรธแต่ไม่สามารถทำอะไรได้นอกจากนี้ยังมีสิ่งที่เป็นประโยชน์กับเฉินเซี่ยงอย่างที่สุดคือความทรงจำของผู้เชี่ยวชาญด้านข่ายพลังทั้งสี่ คนสิ่งนั้นนับเป็นสิ่งล้ำค่ายิ่งเมื่อเฉินเซี่ยงใช้ออกด้วยสาวิญญาณเขาสามารถแปรเปลี่ยนความทรงจำและประสบการณ์ของอีกฝ่ายมาเป็นของตนได้บางคนใช้เวลาอย่างยาวนานในการเรียนรู้ข่ายพลัง แต่เฉินเซี่ยงสามารถครอบครองมันได้ด้วยเวลาเพียงไม่นาน การจะเป็นผู้เชี่ยวชาญในข่ายพลังนั้นไม่ง่ายนัก การเรียนรู้ข่ายพลังต้องใช้ทรัพยากรมหาศาลทั้งยังมีความอันตรายสูง หากข่ายพลังผิดพลาดเพียงเล็กน้อย มันย่อมระเบิดด้วยเหตุการณ์ที่อันตรายเช่นนั้น เฉินเซี่ยงเคยได้ยินว่ามีผู้มากมายตกตายเพราะข่ายพลัง ตราบใดที่เขาสามารถนำเอาความทรงจำที่ล้ำค่าเหล่านั้นไปใช้ได้ตามใจปรารถนา เมื่อนั้นเขาจะกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญในข่ายพลัง อีกอย่างเขายังมีคัมภีร์ผู้สร้างในครอบครอง มีข่ายพลังและรูปแบบวิญญาณที่ราวกับสมบัติทำให้รากฐานความรู้ในเรื่องข่ายพลังของเขามั่นคง หากเขาใช้เวลาศึกษามันจนเชี่ยวชาญพอ เขาย่อมเริ่มสร้างอุปกรณ์ขึ้นมาได้ เฉินเซี่ยงพุ่งทะยานบนท้องฟ้าในระดับที่สูงมาก แม้เขาจะใช้ปีกเพลิงขนาดยักษ์ในการบิน แต่หมู่เมฆที่อยู่เบื้องล่างยังสามารถบดบังตัวเขากระทั่งผู้ที่อยู่ภาคพื้นยังไม่สามารถมองเห็น เพียงแต่เขายังสามารถใช้สัมผัสศักดิ์สิทธิ์ที่น่าเกรงขามของตนสำรวจสิ่งที่เกิดขึ้นบนภาคพื้นได้ ระหว่างทาง เฉินเซี่ยงพบคนมากกว่า 20 คนกำลังเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง เขาเดาว่าคนเหล่านั้นคงวิ่งอย่างต่อเนื่องโดยไม่หยุดพัก หากคำนวณจากความเร็วในการวิ่งตะบึงแบบไม่หยุดพักแล้ว ไม่เกิน10 วันคนเหล่านั้นก็จะไปถึงจุดหมาย เฉินเซี่ยงเดาว่าบางทีหวางเสวียนอาจจะแอบช่วยศิษย์ของพวกมัน เพราะเมื่อศิษย์ของพวกมันไปไกลเกินกว่าครึ่งทาง กู่ตงเฉินและหวู่ไคหมิงย่อมไม่ทราบถึงสิ่งที่เกิดขึ้น คนของวังเทพยุทธนั้นมีอยู่มากมาย การช่วยศิษย์ของพวกมันโกงย่อมไม่ใช่เรื่องยาก แต่ถึงจะเป็นเช่นนั้นเฉินเซี่ยงยังคงพุ่งทะยานแซงคนเหล่านั้นไประหว่างทางเขายังพบเจอผู้เข้าแข่งขันคนอื่นๆอยู่บ้าง การแข่งขันนี้จะคัดผู้เข้าแข่งขันออก 30 คน คนเหล่านั้นล้วนตามหลังข้าหากไม่มีอุบัติเหตุใดๆเกิดขึ้นข้าย่อมผ่านการทดสอบได้อย่างง่ายดาย เฉินเซี่ยงถอนหายใจด้วยความโล่งอก หากไม่ใช่เพราะวังเทพยุทธจงใจขัดขวางเพื่อทำให้เขาถูกคัดออกจากการแข่งขันในรอบต่อไป มันคงไม่ทำให้เฉินเซี่ยงอารมณ์เสียขนาดนี้3 วันผ่านไป เฉินเซี่ยงไล่แซงผู้เข้าแข่งขันคนอื่นได้บ้าง ซึ่งยามนี้จุดหมายปลายทางก็อยู่เบื้องหน้าของเขาแล้ว มันคือภูเขาสูงเสียดฟ้าที่ยอดภูเขามีเวทีพร้อมกับระฆังทองแดงขนาดใหญ่ หากเฉินเซี่ยงเคาะระฆังได้ นั่นหมายความว่าเขาได้มาถึงจุดหมายแล้ว แม้เฉินเซี่ยงจะมองเห็นจุดหมาย แต่มันยังอยู่ห่างไกลเพราะภูเขาลูกนั้นมีขนาดใหญ่มาก มันสูงเสียดแทงเข้าไปในหมู่เมฆ หากเคลื่อนที่ด้วยการวิ่ง กว่าจะขึ้นไปบนยอดเขาได้คงต้องใช้เวลานานมาก เร่งความเร็วเต็มที่ เฉินเซี่ยงกังวลว่าจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นอีกครั้งจนทำให้เขาต้องเสียเวลา ดังนั้น ปีกแห่งหงเพลิงของเขาพลันลุกโหมด้วยเพลิงมากขึ้น ขยายใหญ่มากขึ้นนอกจากนี้ปีกเพลิงของเขายังอัดแน่นไปด้วยสายฟ้าที่รุนแรงขับส่งเป็นแรงระเบิดทำให้ความเร็วในการบินของเขาเพิ่มมากขึ้น ที่ยอดเขามีผู้คนมากมายพวกเขาเห็นเฉินเซี่ยงกำลังตรงเข้ามา เฉินเซี่ยงกระพือปีกเพลิงขนาดยักษ์ทั้งใต้เท้าทั้งสองข้างของเขายังปรากฏบอลปราณสีคราม ทุกคนที่เห็นล้วนตกตะลึงเพราะความเร็วในการบินของเฉินเซี่ยงนั้นน่าอัศจรรย์เป็นอย่างมากเฉินเซี่ยงทะยานแหวกอากาศเกิดเสียงดังสนั่นหวั่นไหวเดิมที่เฉินเซี่ยงยังอยู่ห่างจากยอดเขาอยู่มาก แต่เมื่อเขาเร่งความเร็วเต็มที่ความเร็วของเขาก็เพิ่มขึ้นหลายเท่าทำให้ตัวเขาดูราวกับลำแสงสีแดงแหวกผ่านอากาศพุ่งตรงมาที่ยอดเขา เฉินเซี่ยงร่อนลงบนเวทีที่อยู่บนยอดเขาอย่างโดงามก่อนจะเดินตรงเข้าไปเคาะระฆังขนาดยักษ์เสียงระฆังดังกังวานทั่วท้องนภาเมื่อเสียงระฆังหยุดลงชายชราผู้หนึ่งจึงตะโกนขึ้นเฉินเซี่ยงได้อันดับที่15หลานหลานเคลื่อนเข้ามาข้างกายเฉินเซี่ยงปากเล็กๆของนางขยับพลางกล่าวอันดับที่15เจ้าช้ามากเฉินเซี่ยงหัวเราะพลางกล่าวสาวน้อยหากเจ้าถูกผู้เชี่ยวชาญในขอบเขตอันยิ่งใหญ่เข้าขวางตั้งแต่เริ่ม ถูกฝูงวิหกราชสีวานรกว่าหลายพันตัวเข้าจู่โจมถูกข่ายพลังแรงโน้มถ่วงตรึงร่างจนไม่สามารถขยับหรือกระทั่งใช้ปราณได้และท้ายที่สุดยังถูกผู้เชี่ยวชาญในขอบเขตอันยิ่งใหญ่ที่ครอบเส้นโลหิตราชาเข้าจู่โจมอีก เจ้าคิดว่าเจ้าจะรวดเร็วได้ขนาดข้าไหมแต่นับว่าโชคดีที่คนพวกนั้นเป็นแค่ขยะ พวกขอบเขตอันยิ่งใหญ่ที่เข้าขัดขวางตั้งแต่ตอนแรกน่าจะบาดเจ็บสาหัส ส่วนฝูงวิหกราชสีวานรหากไม่ล้มตายย่อมบาดเจ็บสาหัส ส่วนไอ้พวกผู้เชี่ยวชาญข่ายพลังทั้งสี่คน ฮ่าฮ่าข้าอัดปราณกระแทกใส่พวกมันจนเส้นลมปราณทั้งร่างของพวกมันได้รับบาดเจ็บ ส่วนเจ้านักสู้ที่ครอบครองโลหิตราชา ข้าก็ทำลายกระบี่ทองสมบัติล้ำค่าของมันทั้งยังทุบตีมันจนบาดเจ็บสาหัส ถึงจะมีพวกมันเป็นอุปสรรคแต่ยังนับว่าไร้ประโยชน์อยู่ดี เฉินเซี่ยงกล่าวพลางจ้องมองหวางเสวียน ใบหน้าของมันบิดเบี้ยวอย่างน่าเกลียด กูตงเฉินและวูคามิ่งเองก็ไม่ต่างกัน เพราะพวกเขามานออยู่ที่นี่ก่อน เมื่อผู้ที่เข้าแข่งขันคนอื่นมาถึง พวกเขาได้สอบถามและพบว่าผู้เข้าแข่งขันคนอื่นๆไม่พบอุปสรรคเลย ทำให้มุ่งหน้ามายังที่แห่งนี้ได้อย่างง่ายดาย แต่เฉินเซี่ยงกลับต้องผ่านพบอุปสรรคอย่างต่อเนื่อง ทั้งในตอนท้าย ยังมีนักสู้ผู้ครอบครองเส้นโลหิตใช้กระบี่เข้าจู่โจมเขาอีก เฉินเซี่ยงคือคนของเฉินเซี่ยงหวู่แผ่นดินใหญ่ เหล่าผู้ยิ่งใหญ่มากมายย่อมต้องมาจับตาดูเขาวาเซียงเย่กล่าวพลางยิ้ม แผ่นดินราชาช่างอัธยาศัยดีนัก พวกท่านถึงกับส่งคนมากมายไปต้อนรับขับสู้เฉินเซี่ยง แต่สุดท้ายเขายังสามารถคว้าอันดับที่15มาได้ พวกท่านช่างน่าอายนักหวังเสวียนท่านไม่คิดเหรอว่าการกระทำของท่านมันน่าสะอิดสะเอียนหากท่านไม่ชอบที่เฉินเซี่ยงเข้าร่วมงานประลองราชาท่านแค่เอ่ยมาข้ารับรองว่าเขาต้องถอนตัวแน่ แต่ท่านจำเป็นต้องใช้วิธีที่น่ารังเกียจแบบนี้ด้วยเหรอข้าจะบอกท่านให้อย่าได้หลงคิดว่าแผ่นดินราชาของท่านแข็งแกร่งที่สุดจนทุกคนต้องหวาดกลัว หากครั้งหน้าท่านยังทำแบบนี้อยู่ข้าหลิวเมิ่งเอ๋อจะทำให้ชีวิตอันเป็นนิรันดร์ของท่านสิ้นสุดลงด้วยมือของตัวเองหลิวเมิ่งเอ๋อโกรธแค้นเป็นอย่างมาก คลื่นความเย็นแผ่ปกคลุมทั่วยอดเขากระทั่งยอดเขาถูกปกคลุมด้วยชั้นน้ำแข็งด้วยพลังของนางทำให้ผู้คนรู้สึกอยากจะคุกเข่าศิโรราบผู้คนทั่วทั้งเวทีเงียบสนิท หวังเสวียนขมวดคิ้วพลางขับความเย็นที่แทรกซึมเข้าไปในร่างกายออกผู้คนล้วนไม่เข้าใจว่าเหตุใดหลิวเมิ่งเอ๋อถึงต้องทำขนาดนี้
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ